I, I got a Glock in my Rari. seventeen sauce, I'm thirty-eight. She's fine. Wonder when she'll be mine. She up first, I press rewind and see that it's one more time. And I got this soul.
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง KENDO MOTOR นะครับ วันนี้มีรถคันนี้นำมาเสนอนะ กับรถขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ กับ RYUKA CLASSIC นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะ คันนี้ก็เอาไปราคาถูกๆนะ อยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเองนะ อ่า บอกเลยว่ารถคันนี้รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถอื่นๆเป็นยังไงไปดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคันนี้เลยนะครับผม RYUKA CLASSIC นะอ่าทรงแบบขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านนะ ขับขี่เหมือนเวฟเลยนะคันนี้ แล้วก็นี่นะที่สำคัญนะนี่มีตะกร้าหน้ามาให้นะ มีตะกร้ากลางมาให้นะ แล้วก็มีแหลกท้ายมาให้ด้วยนะครับผมสามารถติดกล่องหรือใส่ตะกร้าเพิ่มมาได้นะอ่าจะได้จุของได้เยอะนะ ซื้อของเข้าบ้านทีก็ซื้อไปให้เยอะๆคุ้มๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะมีโม่งมาให้ด้วยนะ แล้วก็นี่กระจกทรงคลาสสิกเลยนะ กระจกมองหลังนะครับ แล้วก็นี่นะยางหน้าดอกลึกๆเลยนะแล้วก็มีหนวดแมวหนวดกุ้งมาด้วยนะ เพิ่งเปลี่ยนยางมานะ แล้วก็มีล้อซี่ลวดมาให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องคาบูนะ อ่า เครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีนะ ขับสบายๆง่ายๆนะ แค่ตบเกียร์ อันนี้ตบหน้านะ อ่า อันนี้ตบเกียร์เดินหน้านะ อันนี้ตบเกียร์เดินหลังนะ อ่า นี่นะ แล้วก็มีที่บังโซ่มาให้ด้วยนะ สามารถซ้อนท้ายได้นะ มีที่เท้าหลังมาให้นะครับผม อ่า นี่นะ อันนี้ก็เป็นเบาะนะ สภาพสวยงามนะ ไม่มีรอยเล็บแมวเลยนะครับผม นี่แหละท้ายสวยๆงามๆนะคันนี้ นี่นะ อันนี้ก็ได้ท่อเดิมๆจากโรงงานเลยนะ สภาพท่อก็ถือว่าโอเคนะ ตามการใช้งานนิดนึงนะ อ่า นี่สภาพเครื่องสวยๆนะ คันนี้แบตก็เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับผม อ่า อันนี้เลขไมล์นะ อยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเองนะคันนี้ แล้วก็มีสตาร์ทมือได้นะ นี่ปุ่มสตาร์ทมืออยู่ตรงนี้นะ บิดอ่ะ อ่ะ สตาร์ทมือนี่เป็นไงล่ะ สตาร์ทมือทีเดียวติดนะ อ่า แล้วก็ไม่พอนะ อันนี้มีสตาร์ทเท้าให้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเบรกนะ เบรกหน้ากับเบรกมือนะ อ่า เบรกหน้าเบรกหลังนะ อ่า เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถอื่นๆเป็นยังไงก็ไปสรุปให้กันฟังเลยนะครับผม โอเค เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ RYUKA CLASSIC คันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ อ่า แล้วก็เครื่องเกียร์เดิมๆนะ รถสภาพพร้อมใช้งานนะแล้วก็ยางหน้าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ ยังมีหนวดแมวหนวดกุ้งอยู่นะ ยางหลังก็สภาพสวยงามอยู่นะ ยังพอใช้ได้อยู่นะ คันนี้ก็เอาราคาไปถูกๆเลยนะ อยู่แค่ หนึ่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะ สามารถมาดูได้ที่กรุงเทพนะครับ แถวนวมินทร์นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะให้จัดส่งนะ ก็สามารถโทรติดต่อมาเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะอ่าสามารถ add ไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอฝากกับ RYUKA CLASSIC คันนี้ไว้คันหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวยๆจัดเลยนะ เอาไปขี่ซื้อแกงเลยนะครับ
I, I got a Glock in my Rari. seventeen sauce, I'm thirty-eight. She's fine, wonder when she'll be mine. She up first, I press rewind and see that it's one more time. And I got this soda.